เพราะฉะนั้นผมขอเขียนใหม่แต่ว่าเป็นตารางนะครับเพื่อให้เขาเรียกว่าทำให้มันแบบอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการเสนอข้อมูลนะครับ ผมขอเขียนตารางนี้ว่า permanent นะฮะ magnet นะฮะ เกิดจาก โอเคนะฮะ ในตารางนี้นะครับผมขอ คอลัมน์ที่ชื่อว่า level นะครับ ขอคอลัมน์ที่ชื่อว่า requirement นะครับ นะฮะแล้วขอคอลัมน์ที่ชื่อว่า note นะครับ นะก็คือ level ของเรานะครับก็จะมีอยู่4 level อิเล็กตรอน อะตอมนะครับ โดเมน แล้วก็วัสดุนะฮะ โอเค4 level นะครับ ในส่วนของ requirement นะครับก็คือถามว่าถ้าอยากได้ permanent magnet ทำยังไง หรือว่าแม่เหล็กถาวรทำยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือในเลเวลที่เป็นอิเล็กตรอนนะครับ เราก็ต้องบอกว่ามันต้องมีอิเล็กตรอนนะฮะ ที่มีสมบัตินะครับ magnetic moment ซึ่งมีหมดนะอันนี้คือผ่านหมดทุกตัวนะครับนะ โดยที่มันมีแบบแรกเนอะอิเล็กตรอนวิ่งล้อมรอบนิวเคลียสนะครับ เรียกว่า orbital moment นะฮะเบอร์ 2 ก็คือการที่มันหมุนมัน spin นะครับนะก็คือ spin moment โอเคนะครับ แล้วผมก็แค่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่ requirement เพราะทุกอะตอมมีหมดเลยหมายถึงว่าไม่ได้เป็นประเด็นทุกอะตอมมีหมดนะครับผ่านหมดทุกอะตอมผ่านทุกธาตุผ่านเวอร์ชันระดับเลเวล1หมด นะครับ ทีนี้เลเวล2นะฮะก็จะเริ่มเกิดการคัดกรองขึ้นมา เพราะว่าไม่ใช่ทุกธาตุนะฮะจะมีสิ่งที่เรียกว่า1โอ้ยไม่ใช่ สีน้ำเงิน 1 ไม่ใช่ทุกธาตุจะมี incomplete shell ถูกไหมครับ แล้วก็ไม่ใช่ทุกธาตุจะมี unpaired electron นะฮะไม่อิเล็กตรอนไม่จำเป็นต้องมีคู่ก็ได้ในทุกธาตุใช่ไหมฮะ ถ้าคุณมีนะครับ1หรือ2ยังไงก็ได้นะครับ คุณจะเริ่มเกิดอะตอมที่มีเกิด dipole ขึ้นมาครับ นะ dipole นึกถึงว่ามันคือ magnet เล็กๆอ่ะนะฮะมีขั้วด้วยก็คือมีพั่วมี pole อ่ะ pole คือขั้วนะฮะก็นึกถึงเป็นลูกศรมันคือลูกศรสีแดงที่อยู่ในหน้าเมื่อกี้นะฮะ โอเคนะฮะในระดับอะตอมนะฮะบางธาตุก็จะผ่านนะครับ แต่ทีนี้การคัดกรองอีกรอบหนึ่งคือคัดกรองโดเมนนะครับแปลว่าในกลุ่มของอะตอมเนี่ยนะฮะคุณจะต้องมี อะตอม ที่มี dipole ชี้ไปทางเดียวกันด้วย นะครับ มันถึงจะทำให้เสริมกันไม่หักล้างกันเองนะครับ เกิดเป็น magnetization ที่มันมากกว่าศูนย์เป็นผลรวมของความเป็นแม่เหล็กเนี่ยในระดับที่เป็นโดเมนนะครับ ทีนี้หน่วยคัดกรองสุดท้ายบอกว่าแน่ใจนะว่าจะผ่านนะครับ วัสดุบอกว่า 1 วัสดุมีหลายโดเมนนะ ในแต่ละโดเมนอาจจะมีเวกเตอร์ m ชี้ไปคนละทางนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องคัดกรองหน่อยว่าวัสดุเนี่ยมันจะต้องมีโดเมนนะที่มันมี m นะฮะของแต่ละโดเมน ชี้ ไป ทางเดียวกัน นะครับถึงจะเสริมกันไม่หักล้างกันเองนะฮะเกิดอะไรขึ้นถ้าผ่านหน่วยคัดกรองหมดเป็นไงนะครับ ก็เข้าประเทศได้ถูกไหมฮะ permanent magnet ประมาณนี้เป็นไงครับเพราะนั้นมันไม่ง่ายนะเว้ยนะการที่เราจะมี magnet ได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีความโป๊ะเชะหลายอย่างนะครับนะ